สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลักหน่วยล่าง AA นะเป็นสูตรแรก ในคลิปนี้ นะครับ หน่วยล่างตัวเดียว นะครับหน่วยล่างตัวเดียวสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ จะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกพร้อมวิธีทำ นะครับฉะนั้นดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมก่อนเหมือนเดิมครับ สูตรทุกสูตรที่ผมนำมาคำนวณให้สมาชิกนะครับ ผมนำมานะครับ คำนวณมีที่ไปที่มามีวิธีคิดมีวิธีทำให้ทุกสูตรไม่มีกักสูตรฉะนั้น ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็แล้วกันใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณ ไม่ผิดหวังนะครับเข้ามานะรับชมช่องแอดทรนักคำนวณแล้วนะครับผมแจกทุกสูตรไม่มีว่านะครับไปกักไว้ สูตรนั้น ไม่แจกสูตรนี้ไม่แจกไม่ใช่ฮะ ช่องแอดทรนักคำนวณแจกทุกสูตร แล้วแต่สมาชิก จะนำไปใช้ นะครับแล้วผมก็ไม่การันตีว่ามันจะมาตามสูตรที่ผมคำนวณหรือเปล่าให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาอันนี้หน่วยล่าง AA สูตร เลขเด่นตัวเดียวมาเทียบชนกับหลักหน่วยล่าง BB นะครับ หลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวสำหรับสูตรนี้สูตรที่2ในคลิปนี้สูตร BB อันนี้สูตร AA หน่วยล่างตัวเดียว สูตร BB หลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวช่วงท้ายๆผมมาเทียบชนให้แบบนี้ชนกัน นะทั้ง2สูตร อีกนะครับงวดที่จะถึงนี้ชนกันนะครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวส่วนจะชนกันตัวไหนเดี๋ยวไปดูวิธีคิดวิธีทำ พร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดู สูตรนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันเด้อสมาชิกเด้อช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ นะครับเอามาฟังคำเตือนนะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง วิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของท่านเอง ชอบสูตรชอบตัวเลขค่อยนำไปใช้ ถ้าไม่ชอบตัวเลขสูตรมันคิดคำนวณตามสูตรแล้วมันได้ตัวเลขตัวนี้อะไรประมาณนี้ถ้าท่านไม่ชอบตัวเลขอย่าฝืนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรมี วิธีคิดวิธีทำนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับเอามาดูนะหลักหน่วยล่างแบบ2ตัวมา1ตัวก่อนสูตรล่าง หน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวงวดแรกสูตรได้9กับ1พอดอก5 1 1นะครับก็มาที่ หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่1นะครับหน่วยล่างตัวเดียว งวดที่2ฮะ หลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัว นับได้0กับ2ผลออก5 0นับ หลักหน่วยล่างคู่คี่ก็ได้เหมือนกันนะสมาชิกสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่2นะถูกเป็นงวดที่2หลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวถูกเป็นงวดที่2งวดที่3นะครับสูตร หลักหน่วยล่างคู่คี่นะครับ วันนี้ได้เลขคู่ฮะได้2กับ4ผลออก5 4ครับ4นะมาที่หลักหน่วยล่าง บอกไว้ก่อนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสมาชิกนะลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกถ้าใครไม่ชอบสูตรใหม่มองผ่านไปเลยฮะ สูตรอันนี้ได้เลขคี่ฮะงวดแรก นี่เลขคู่ งวดที่3ได้เลขคู่ งวดที่4ก็ได้เลขคู่ งวดที่5ก็ได้เลขคู่ งวดที่6งวดที่ผ่านมาฮะได้เลขคี่ นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ <coughs> สูตร นะครับหลักหน่วยล่างคู่คี่นะครับ งวดที่3งวดที่4ฮะสูตรได้เลขคู่ฮะได้0กับ2ผลออก3 2 2ฮะมาที่ หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่4ครับหน่วยล่าง คู่คี่2ตัวมา1ตัว งวดต่อมางวดที่5ฮะสูตรได้เลขคู่อีกได้4กับ6ผลออก3 6นะครับ ก็เลข6มาที่หลักหน่วยล่าง เลข6มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่4ถูกงวดที่4งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา สูตรได้เลขคู่ได้เลขคี่ฮะ ได้5กับ3 3กับ5นะครับผลออก8 5ก็เลข5มาที่ หลักหน่วยล่าง เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับถ้าผมพูด เป็นหลัก10ล่างก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับ อ่ะ พอย้อนสูตรให้ดูเสร็จเรียบร้อยพาไปดูวิธีทำฮะนี่ครับวิธีทำ แคปสูตรไปเลยได้เลยเด้อสมาชิกเด้อใครที่ชื่นชอบวิธีทำครับ วิธีทำหลักหน่วยล่างสูตรใหม่ สูตร BB เลขเด่น2ตัวมา1ตัวคู่คี่ วิธีทำนำหลักแสน1ครั้ง บวกหลักหมื่น นำหลักแสน1ครั้ง บวกหลักหมื่น3ครั้ง บวก10ล่าง1ครั้ง บวกหน่วยล่าง1ครั้ง บวก13ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก2คงที่ก็จะได้หลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวครับ บวกกันดู2 6ลงท้ายเลข8 8บวก6ลงท้ายเลข4 4บวก6ลงท้ายเลข0 0บวก8ก็ได้8 8บวก5ลงท้ายเลข3 3บวก7ลงท้ายเลข0 0บวก2คงที่ นะครับก็ได้เลข2ครับตำแหน่งแรก2บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข4อ่ะงวดนี้ หน่วยล่างฮะได้2กับ4อ่ะใครชอบ หลักหน่วยล่าง ก็จัดไปฮะ ที่2กับ4ถ้าใครไม่ชอบมองผ่านฮะเป็นเลขคู่ฮะงวดนี้ ครับ ตามสูตร มาไม่มาไม่รู้นะครับ ได้เลข2กับเลข4นะครับที่หลัก หน่วย ล่างได้เลข คู่นะครับงวดนี้ พิจารณาเอาเด้อสมาชิกเด้อเลขคู่2 4งวดประจำวันที่ 2/5/68 รอลุ้นกันฮะหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวได้2กับ4ทีนี้ไปตัดสินกันด้วยหน่วยล่างสูตร AA เลขเด่นตัวเดียวหน่วยล่างสูตรใหม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปเทียบชน นะครับช่วงท้ายๆนะครับ หน่วยล่างตัวเดียวนะครับงวดแรก สูตรได้เลข1พอดอก51ครับ1มาที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่1ฮะ <coughs> งวดที่2หน่วยล่างตัวเดียวได้เลข0พอดอก5 0 0นะครับมาที่หลักหน่วยล่าง ครับถูกเป็นงวดที่2งวดที่3ฮะสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรใหม่ได้เลข4ฮะพอดอก5 4 4นะครับมาที่ หลัก หน่วยล่าง มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่3ถูกงวดที่3งวดต่อมางวดที่4ฮะ สูตรหน่วยล่างตัวเดียวได้เลข2พอดอก3 2 2ฮะมาที่ หลัก หน่วยล่างฮะ ถูกเป็นงวดที่4งวดต่อมางวดที่5ฮะสูตรได้เลข6ตัวเดียวพอดอก3 6 6ฮะมาที่หลักหน่วยล่างฮะ ถูกเป็นงวดที่5นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้เลข5ตัวเดียวพอดอก8 5 5ก็มาที่หลักหน่วยล่างครับงวดที่ผ่านมา หน่วยล่างสูตรใหม่ใช้ไรหรือเปล่าหรือจะนะครับไม่เข้าเลยหรือจะหลุดอันนี้พิจารณาเอาตามสูตรไปดูสูตรฮะวิธีคิดวิธีทำ แจกฮะ มีวิธีทำให้นี่ฮะ แคปสูตรแล้วลองไปย้อนดูนะครับจะได้เหมือนที่ผม คิดคำนวณฝากสมาชิกหรือเปล่านะครับ หลักหน่วยล่างนะเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้วะ มันต้องได้ซื้อนี่มันต้องชัดๆแบบนี้ไหม หลัก10ไปหลักหน่วยล่างตัวเดียววิธีทำนำหลักร้อยบน บวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาบวก10บนอีก2ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก3ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก6คงที่นะครับ เอาบวกกันดู2 2ท้ายเลข4 4 2ท้ายเลข6 6 2ท้ายเลข8 8บวก3ลงท้ายเลข1 1บวก5ลงท้ายเลข6 6บวก4ลงท้ายเลข0 0บวก4ก็ได้4 4บวก4ลงท้ายเลข8 8 8บวก6คงที่นะครับลงท้ายเลข4ฮะ งวดนี้สูตร หลักหน่วยล่างตัวเดียวในเลข4ฮะใครชอบเลข4ตามสูตรเลยจัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับ หน่วยล่าง ได้เลข4อ่ะทีนี้ไปเทียบชนกัน นะครับที่ผมให้ดูสูตรแรกไปเมื่อกี้นี้ครับ งวดประจำวันที่2/5/68นะ หน่วยล่างเทียบชนกัน2สูตรสูตรแรกหลักหน่วยล่าง BB คู่ขี้ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขคู่ฮะได้2กับ4สูตรที่2ได้เลข4ตัวเดียว ฉะนั้น หน่วยล่างชนกันที่เลข4ตัวรองก็คือเลข2นะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ให้การติดตามหน่วยล่างตัวเดียว ชน4รอง2ขอบคุณครับ